เอาคนแก่มาช่วยกันทำอาหารนี่
จ้า
<laughs> เป็นเมนูไฮไลท์ด้วยของยอดเชฟไทยนะ
เข้าใจ เข้าใจตรงกัน
สูตรเฉพาะยอดเชฟไทยมันต้องจัดจ้าน
จัดจ้าน พอ
เฮ้ย ใส่อะไรอะเผ็ดอะ
มันเผ็ดพริกที่ครับท่าน
อ้าวไม่ได้ใส่ปากอะอ้าวไม่ได้ใส่ปากอะ
จบเลย พาใครดิ
ผ่ายังไงอะไข่เขาผ่าไง
ก็แล้วแต่ท่านเถอะ
เอานี่เลยถือหน่อยสิ นี่เลยเดี๋ยวมาชิมกันครับ โอเคนี่เราลวกผักเอาไว้ก่อนเลย นะ
ใช่
แล้วทำต่อไปทำอะไรอ่ะ
มีอีกเยอะ
กองอะไรเต็มๆเนี่ย
นี่แหละเดี๋ยว
นี่เลยท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาคนแก่มาช่วยกันทำอาหารนี่
จ้า
<laughs> ทำอะไรวันเนี้ย
วันนี้
ดูม่วนนะดูไม่หวีผมเลยอ่ะ
น้ำ พริกปลาแห้ง
อ๋อน้ำพริกปลาแห้ง
ใช่
ดูผมยุ่งนะ
พริกปลาแห้ง ใช่ยาวไปหน่อย
ทำอะไรน้ำพริกปลาแห้งอธิบายหน่อยสินี่ลวกนี่ต้มผักอยู่นะครับเป็นเครื่องเคียง
มีปลาช่อนทะเล
ช่อนทะเลไอ้นี่ส่วนประกอบน้ำพริกใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวต้องไปทอด
เปิดไฟสิไม่ต้องเดี๋ยวเปิดไฟให้
ใช่ ครับ เพราะอันนี้มันทอดไฟแรงก็ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันไหม้
อ้าวเปิดงั้นรีไฟโอเคงั้นรีไฟ
ใช่ต้องไฟอ่อนๆเพราะว่าคนทำแก่
ตามกัน
ต้องไฟอ่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ดูว่าผมยุ่งยัง
ดูที่จะตัดเข้าไหมมีดราคา20,000
ฮะ
ตัดเข้าไหมไม่เข้า
ไม่ต้องเข้าไปตัดทำไมทอดทั้งตัวกระทะใหญ่
เห็นไหม
อ๋อทอดไฟแรงไม่ได้
ทอดน้ำมันเย็น แรงเดี๋ยวไหม้
ทอดแบบไม่แรงด้วย
ไฟเบาๆ
ถั่วฝักยาวไปแล้วนี่เป็นกวางตุ้งนะครับเป็นผักแหนมของเรา ส่วนปลา3ตัวก็พอนะ
เอ้ยหมดแล้ว
หมดเลยเหรอ
หมดทอดแล้วก็เอาหมดเลย
เรียบร้อย แล้วก็เอามารวมไว้ร้อนๆที่นี่ เดี๋ยวให้มันเย็นแล้วเราก็ค่อยจัดแต่งลงในจานผักเคียงไข่ต้มต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ น้ำนี้เอาไหมไม่เอานะ
ไม่เอาแล้ว
นี่อธิบายกันเรียบร้อยกระเทียมมาเป็นอันนี้เรียบร้อย
ใช่เจียว
หอมมาเป็นนี้เรียบร้อยพริกมาเป็นเรียบร้อย
พริก เรียบร้อย
มะขามมาเป็นเรียบนี้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เกลือน้ำตาลยัง
อย่า
นี่คือปลา
ใช่เดี๋ยวก็เอาทุกอย่างปลาทอดพักน้ำมันสะเด็ดเรียบร้อย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแล้วลงครกตำละเอียดเสร็จแล้วก็เอาลงไปเคล้าด้วยกัน อันนี้ก็ต้องตำเหมือนกันนะฮะ
ในครกว่าไง
ใช่ตำในครก
โอเคเอ๊ะเมนูนี้ง่ายเนี่ย
ง่ายไหม
ง่าย เป็นเมนูไฮไลท์ด้วยของยอดเชฟไทยนะ
เข้าใจ เข้าใจตรงกัน
ต้องทอดให้กรอบใช่ไหม
เพราะใช่เพราะเราก็ต้องคอยดูถ้ามันไหม้ ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้น้ำพริกดำ
มันจะขม
จะขมคอยดูพอเหลืองเหลืองปลาช่อนทะเล
ปลานี้เขาปลาอะไรนะ ตัวเล็กมา
แต่ตัวเล็กมันมีตัวใหญ่ก็มีแต่มันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้แห้งไม่ทัน
ใช่แห้งไม่ทัน
โอ้ยเมื่อกี้หอมมากเลยตอนยังไม่ทอดอ่ะ
บางเจ้าก็มีแบบยังแห้งไม่พออะไรเงี้ยมันก็จะ
โอ้โหยิ่งแฉะ
มีกลิ่น
กินหนอนน่ะ
ใช่กลิ่นตุแล้วมันมีอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นกลิ่นตุปุ๊บถ้าเราทอดมันไม่เหลืองพอเนี่ยพอเราทานเข้าไปแล้วมันจะเกิดคันในปากอ่ะ
ตุมากไปอีก โอ้คัน ยังไม่กินก็คันแล้วเนี่ยเอาคันในปาก
ใช่ อืม
ทำไงต่อปลาทอดกรอบแล้ว
ปลาพักไว้ก่อนพักปลาเรา
ทำไงนี่ตำทุกอย่าง
ไอ้นี่ก่อน
อันไหน
หอมหอมหอม
นี่นะ เท่ากันไหม
เอา หอม อีก
ใส่มากเหม็นนะ
ชื่อหอมจะใส่เหม็นได้ไงล่ะ ทีละอย่าง
จะตำเองตำให้ไปดูปลาเดี๋ยวให้ตำปลา
ได้ ตำพามง่ายนะร้อนๆอย่างเงี้ยนะแต่ร้อนแห้งก่อน
ตำละเอียดไหม
ละเอียด
นี่ยังไม่ตำละเอียดแล้วเนี่ย
ใช่ไงมันกรอบอ่ะเห็นไหม
นี่นะ
ใส่ไปเลย
หมดไหม
ครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อันนี้
ใส่อะไรเนี่ย
กระเทียม
เอ้
อันนี้หอมอันนี้กระเทียม
ย เทียมเจียวแบบไม่มีน้ำมันนะ เจียวไงอ่ะ
เจียวแล้วก็ตั้งเสด็จแบบเนี้ย
<laughs> ท่านผู้ชมนะเจียวแล้วก็ตั้งเสด็จแบบนั้นให้น้ำมันแห้งก่อนอย่าตำร้อนนะตำร้อนไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
ปลาต้องไปเป่าเย็นอีกเนี่ย
พริกใส่ไป พริก ถ้าเราไม่ชอบเผ็ดมากเราก็ใส่น้อย ถ้าจะเผ็ดจัดๆรสจัด
ไม่ได้แต่สูตรเฉพาะยอดเชฟไทยมันต้องจัดจ้าน
จัดจ้าน พอ ยังไม่ทันถึงไหนเลย
มายังพอยังไงพอไหม
เอาแค่นี้พอแล้ว พอตักขึ้นมา
นี่นะ
เห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวเราไปผัดนะ
เดี๋ยวผัดทีหลังเดี๋ยวโขกปลาก่อน พอดีเลยนะ
พอไหมปลาทำไงอ่ะปลาทำไงไหม
เอาลองดูดิ
เอางี้เลยเหรอ
เห็นไหมกรอบไหม
ฮะ
กรอบ
ใช้ได้อยู่
ถ้าเราไม่มีไอ้นี่เราใช้ ไอ้เครื่องปั่นได้
มีติดติดบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
อ่ะ อ่ะโอเค
ไม่ได้ติดเนื้อปลา ตอนนี้อย่างหนึ่งนะถ้ามันไม่สะเด็ดน้ำมันนะมันก็ตำแล้วมันก็จะแฉะ
ใช่ไหม
คายน้ำมันออกมา
นี่พอแล้วนะตำนะ
พอแล้วตำพอแล้ว
เราจะ ผัดซอส ในนี้แล้วเอาอันนี้ทีหลังหรือว่าอันนี้ใส่แล้วค่อยๆเติม
ผัดทำซอสก่อน ทำซอสก่อน
ใส่ไหมเดี๋ยวทำให้
ไฟเบาสุดเลยนะไฟอ่ะ
ยังไม่เปิดเลย เอาน้ำมะขามเปียก
ได้มะขามเปียกนะ
ไปกี่ช้อนอะ
4-5 ช้อน
5ต้องมีน้ำมันด้วยไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะงั้นใส่เกลือน้ำตาลโอเคใส่น้ำไหม
ใส่
มา
เดี๋ยว
ไฟอ่อนใช่ไหม
ผัดอันนี้ไปก่อนผัดไปก่อน
ฮะ
ผัดไปก่อน
ทำไมอ่ะ ผัดไปก่อนครับผัดไปก่อน
อันนี้ เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาลสัก2 ช้อนครึ่งอะไรเงี้ยนะ
ใส่หมดนั่นแหละ
หมดเลย
ติดช้อนอ่ะ
แต่เดี๋ยวอันนี้ไปปนกับน้ำ
โอเค
แต่ก็แล้วแต่นะถ้าท่านผู้ชมชอบหวานก็เพิ่มหวานเข้าไปอีก ไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆใส่เกลือสักประมาณช้อนฮะ
เค็มไหม
เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องใช้รสที่จัดหน่อย
ใส่น้ำ
มันจะออกมามีเปรี้ยวมีเค็มแล้วก็มีหวานตามแต่ถ้าชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลอ่อนสุดอ่อนสุด
อ่อนสุดแล้ว สุดแล้วอ่อนหน่อยอ่อนไหนไงอีอ่อน
อ่อนแล้วใส่เลย รวนไปเรื่อยๆศอก
เพราะไฟแรงมันจะไหม้อีกใช่ไหม
ไม่สิไม่
ต้องไฟอ่อนใช่ไหม
ไฟอ่อนๆไปเรื่อย
อย่างนี้น่าจะเก็บได้นานนะเนี่ย
ๆนาน
ใช่ไหม
ใช่
เก็บไว้ข้างนอกหรือว่าเก็บไว้ในตู้เย็น
ข้างนอกก็ได้
เดี๋ยวข้างนอก
ตู้เย็นก็ได้ เพราะมันทุกอย่างมันสุก
ต้มหมดแล้ว
สุกหมดแล้ว
ต้องรวนจนกว่ามันจะร้อนเท่ากันถูกไหม
ใช่
นะ
ใช่ เป็นไง เผ็ดพอดีเลยนะ มันต้องมีแต่นี้ไม่จัด
ใส่อะไรอะเผ็ดอะ ใส่อะไรอะเผ็ดอะ
มันเผ็ดพริกที่ครับท่าน
อ้าวไม่ได้ใส่ปากอ่ะอ้าวไม่ได้ใส่ปากอ่ะ
จบเลย
เอายังอ่ะ
เอาสิ รออะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะไม่ต้องมันมากอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ เป็นไงล่ะ
ทีนี้มาผักเคียงมีดเราไปไหนหมด
อยู่ข้างหลังนี่เดี๋ยวหล่น ปัดเตี๋ยวมีดคม
ไม่คมเขาเรียกว่าสาก เห็นไหม เอาเลี้ยงดิดูทำไทยเอา เลือนทำอะไรก็ไม่รู้
จะเลี้ยงไม่ถูก หมดยังไง
<laughs> โอ้โห
เนี่ยถูกไหม
ถูกมาก
พอวางตรงนี้มันจะได้บังอันนี้ไงเขียวมาเขียวไง
ก็ดีแล้ว
พาใครดิ
พายังไงอะใครเขาพาไง
ก็แล้วแต่ท่านเถอะ
อันนี้ก็เรียกผ่าถูกหรือผ่าผิดถูก
คิดว่าถูกก็ถูก หลายแบบหลายสไตล์
เอานี่เลยถือหน่อยสินี่เลยเมนูอะไรนะ
น้ำพริกปลาแห้งครับ
น้ำพริกปลาแห้งยอดเชฟไทย นี่เลยเดี๋ยวมาชิมกันครับ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม ชิมมาสิ
ชิมสิ
ยืนทำไมลูก
เอาลองก่อน
นะ
อืม
นี่นะ
อ่า เราใส่
ตัวน้ำพริกเนี่ยแซ่บแซ่บแล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าเจอผักเนี่ยน้ำพริกจะอ่อนไปนิดหนึ่งนะหอมปลาด้วยนะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้กินแหนมกันอย่างนี้
อ้าว
ส่วนมากแล้วอ่ะจะเอาคลุกข้าวเลย
อ๋อ
รสชาติแต่เพิ่มได้อีกหน่อย เพิ่ม
เพิ่มรสให้เข้มมากกว่านี้ได้หรือว่าถ้าไม่เพิ่มตัวผสมก็ลดตัวประกอบให้น้อยลงอย่างเงี้ยนะครับก็ได้อยู่ถ้าใครชอบแห้งๆร่วนๆแบบนี้ได้เลย
รสชาติ อืม ได้ก็ทำให้มันสะเด็ดน้ำมันแต่ถ้าชอบที่มันมีน้ำมันหน่อยว่าพอเวลาเราเจียวเวลาอะไรอย่างเงี้ย
นะ น้ำมันด้วย ไม่ต้องถึงให้มันสะเด็ด
เราก็ ไม่ต้องให้สะเด็ดมาก
แต่ตำก็ยากนึง
ตามจะยากหน่อย
ถ้าสมมุติเขาอยากจะได้ผักอื่นนี่ได้นะ
ได้เราทานสามารถกับผักดิบได้แตงกวาแตงไทยอ่อนพวกเนี้ย
อย่างถ้าสมมุติว่าเราเค้าไปกับข้าวร้อนๆเนี่ย
อืม
เราก็เอาผักดิบแนมได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นั้นก็อร่อยเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าต้องการรสชาติจัดจ้านขึ้นเราก็เพิ่มสัดส่วน
ใช่ ใช่เพิ่ม
เปรี้ยวหวานเค็มลงไปนะ
ใช่ใช่
ในน้ำปรุงรสของเราที่เคี่ยวก่อนตรงนี้แหละนั่นแหละ
ครับถูกต้อง
ก็เป็นแบบนั้นแต่ถ้าไม่อยากตำไม่อยากทำเราเปิดขายเหมือนกันนะ
อืม
ติดตามชมในเพจยอดเชฟไทยนะครับแล้วสั่งจองกันก็แล้วกันแล้วได้ไปชิมกันเลยครับน้ำพริก
ปลาแห้ง
ปลาแห้งสูตรนี่ คนนี้เลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วเนอะก็พบกันใหม่วันอาทิตย์หรือว่าเป็นวันพรุ่งนี้แหละ
ใช่
10 โมงเช้าทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องมองหน้าถึงสวัสดี
อืม